ครั้งแรกของเราเป็นโอบาซิลซิลเวอร์แรงหนึ่งเนี้ยรอโจไดเจ็ดรอโจได ไซเบอร์เอ็นอาร์ไซเบอร์ไซเบอร์ติก อะไรวะเทมเพลตดากอนอีกแล้วเหรอไซเบอร์เทคเนี่ย เอ้ย ซองเป็นกันโดล่าจะหลอกเราให้เดี๋ยวดู
悪いが
skill เขาว่าเอ้ยอาจจะเป็นกันโดล่านะเพราะว่าไม่มี skill นะ
俺の気候点裏サイバー流のデュエル。
ไม่มี skill ไซเบอร์สไตล์นะฮะ
俺の勝利の糧となれ。来い
อ่ะฮะ
サイバードラゴンドライ。サイバードラゴンドライの効果発動。
ไซเบอร์เอ้าไซเบอร์ดราก้อนอยู่ดีเหรอ
ターンを終了する。
บ้าบอเมื่อกี้ใช้
じっくりいたぶってやろう。
skill ใช่ป่ะหรือ effect monster วะ
俺 のタドロー。
effect monster เนี่ย ก็ เป็นธาตุแสงอยู่แล้วนะจริงๆแล้วก็เราทำไงดีวะ หมอบการ์ดไปก่อนทำไมไม่เป็น
カードをセット。カードをセット。
กับดักเขาคืออะไรไม่รู้อะประเด็นนี่ลงมาเลยอะไรจะ
俺 が
destroy destroyer
モンスターを召喚。
อะไรดวงดาวต
バトルだ。
ี
行け。
กับดักอีกแล้วเหรอเริ่มมาก็จะแพ้เลยเหรอครับพี่ผมมอเซอร์ทำงานครับทำลายทิ้งไปเลยจบเถิด
攻撃だ。ターンエンドだ。 <laughs> 俺のターン、
แต่ข้อดีของเราที่เจอเราเจอ
ドロー。
ไซเบอร์ดราก้อนคือไซเบอร์ดราก้อนส่วนใหญ่จะเป็นธาตุแสงอยู่แล้วเนี่ยคือคือเราถ้าเราไม่เปิดแบบนี้ก็
カードをセット。
ก็ได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นธาตุแสงอยู่แล้วนั่นเองไงก็ไม่อะไรมากไว้ค่อยเปิดก็ได้ครับ
ターンを終了。じっくりいたぶってやろう。
ผมก็หยิบการ์ดหนึ่งใบ
ドロー。
ใช้เลยฮะ Galaxy Cyclone นี่ต้องใช้ละนี่ไง ขอใช้การ์ดใส่การ์ดที่เขามอบเมื่อกี้เลยฮะนี่เลยฮะ
手札から魔法カード発動。
อุ้ยมี chain ว่ะทุกคน มี chain อะไรเนี่ยโอ้โห my god
ナウルレイリバースカード
เปิดเบนี้ดักไปเลยครับ
トラ永続トラップ
เปลี่ยนเป็นธาตุแสงให้หมดเลย
ディーエヌエー移植手術を発動。このカードがフィールドに存在する限り、
กันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าแก้แล้วมันจะแก้กันคืนที่อะไรก็ไม่พูด
フィールドの表側標準モンスターは全て宣言した属性となる。
จะพูดอะไรก็พูดกูมันโอ้ทำลายการ์ดที่หมอบเหรอ
断ち切る。
โอ้ my goodness
トラップ発動。
อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเรียกเหรอโอ้เรียกเวทมนต์กับดักที่มีชื่อว่าไซเบอร์ จากได้ขึ้นมือได้ ว้าว ไม่เป็นไรฮะลงมาเลยเฟรมเวลเมดิเชียนตีไปบาเรียวเรียบร้อยเลยนะ
いでよモンスターを召喚。
แบบนึงนะสามารถลงตัวนี้ได้นะแต่ว่าอาจจะไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่อะเราต้องลงเราต้องเหลือ
バトル。
อะไรจะดิสคอร์ดิสทอยเยอร์ไว้นะเพราะว่ามอนสเตอร์เขาธาตุแสงล้วนเลย
行けダイレクトアタック。
อาจจะอันตรายฮะถ้าเปิดมาเป็นบาเรียผมก็จะจบตรงนี้ไปต่อไม่ได้แน่นอน
この瞬間、リバー
ข่วย กราบสวัสดีฮะวันนี้อยู่กับผมในช่อง ที ดับเบิลยู เค พี กับเกมที่มีชื่อว่า Yu-Gi-Oh! Duel Links กันอีกเช่นเคยกับประโยคเดิมๆกันอีกเช่นเคยอะก่อนที่ผมจะไปพูดอะไรไปมากกว่านี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยกันละกันนะโอเคอะสำหรับ deck ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็ตามหน้าปกเลยฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่พรีโมนะ จะเป็น deck Ghost นะ ในตัวละครก็เป็น deck พรีโมรองๆนะตอนแรกมันจะใช้ deck โง่ๆก่อนนะคือบีมพรีโมฮะหลังๆมันถึงจะออกลายเป็นพระจักรกลไวเซลใช่ป่ะ มันก็จะเป็น deck Ghost นะ deck Ghost คือ deck ลูกกระจอกของเจ้าพวกจากพระจักรกลนั่นเองอะก็ deck ของ Ghost ที่เล่นก็คือ Ally of Justice นะ คือเรียกสั้นๆว่า เอ โอ เจ นะก็ก็หลังๆมาพวก Ghost มันก็จะเพิ่มเป็นเจเน็กด้วยนะจนจะเป็น deck เครื่องจักรเจเน็กด้วยเนี่ยก็อันนี้ผมเล่นฉบับ Ally of Justice ก่อนกันแล้วกัน skill ที่ผมเอามาก็เป็นเพิ่ม หนึ่งพันนะ เพราะไม่รู้จะใส่อันอื่นมันไม่มีประโยชน์เท่าอันนี้แล้วนะ เพราะว่ามันเป็น deck ที่เหลือขอจริงๆเนี่ยตามก็คือ Ally of Justice Call Destroyer นั่นเองอะผู้ทำลายแกนหลัก การ์ดใบนี้เมื่อต่อสู้กับ monster ธาตุแสงจะทำลายการ์ดใบนั้นทันทีโดยไม่ต้องคำนวณ damage นะฮะ ตีไปปุ๊บตายเลยแค่นั้นเองเนี่ย Ally of Justice Leader นะเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้เป็น Tuner Monster นะฮะใครก็แล้วแต่คุณสามารถทิ้งการ์ดบนมือลงสุสานและเลือก monster สองใบ monster ธาตุแสงสองใบฮะ finish การ์ดใบนั้นเลยฮะโอ้ก็ในสุสานใช่ไหมในสุสานนะเอาไว้ต่อ combo สำหรับกับพวก Blue Eye ได้นะฮะ แต่ว่าไม่รู้จะเจอ Blue Eye หรือเปล่า ผมเอามาถ้าเจอ Black Magician ก็ไปหวานนะ ผมเลยเอาใบนี้มาใส่ฮะ ดี เอ็น เอ Transform นะ ก็คือการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ เปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ นั่นเอง ก็เลือกธาตุหนึ่งธาตุแล้วก็แล้วมันจะเป็นทั้งหมดบนสนาม ทั้งหมดบนสนามนะครับ ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้าม คือถ้าเขาเล่นอะไรเอาจะติดเหมือนกัน เราก็เสียเปรียบ แต่ไม่น่าจะมีคนเล่นนะ โอเค การ์ดใบต่อไปฮะ Ally of Justice Cyclone Creator นะการ์ดใบนี้ก็คือผมไม่รู้ ผมไม่มีการ์ดใบอื่นผมก็เลยใส่ใบนี้มา เป็น Tuner Monster เช่นกันนะ turn ละครั้งเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเนี่ยสามารถนำเวทมนต์กับดักที่อยู่บนสนามกลับขึ้นมือเจ้าของได้เนี่ยก็จำนวน monster tuner ที่อยู่บนสนามนะสมมติถ้าเรามี tuner สองใบมันก็ขึ้นสองใบนะถ้ามีเราใบมีใบนี้ใบเดียวก็ขึ้นใบเดียวเนี่ยการ์ดใบนี้เป็นการ์ดลงยากแถมพลังน้อยอีกนะฮะการ์ดใบนี้เมื่อมัน turn มาได้ฮะคุณสามารถควบคุม monster ที่คว่ำหน้าของฝ่ายตรงข้ามอยู่ได้เนี่ยก็จนจบ turn เลยสามารถปรับเปลี่ยนสภาพ monster ที่ควบคุมมาได้นะเวล Magician นะการ์ดใบนี้ก็ไม่ได้มีชื่อว่าไม่ไม่ชื่อไม่ใช่ว่า Ally of Justice นะแต่ว่ามันมีผลกับ Ally of Justice นั่นเองอะการ์ดใบนี้เมื่อเราควบคุม Ally of Justice monster อยู่บนสนามพลังโจมตีการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นสี่ร้อย point การ์ดใบนี้ใบเดียวเนี่ยถามว่าดีไหมก็เพิ่มขึ้นสี่ร้อยอะไม่ได้ตามจำนวนตัวได้เพิ่มขึ้นสี่ร้อยคือมึงลงเก่งมากสุดมันก็แค่ได้แค่พันไปอะนะแต่ว่ามันเป็น tuner สี่ดาวไง Unlight Bomb อะในการ์ตูนมันเรียกว่า Unlight Bomb แต่อันนี้เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้โดย monster ธาตุแสงอะเราส่งลงสุสานเราสามารถเลือกการ์ดบนสนามสองใบและทำลายทิ้งได้เลยเนี่ย ก็ใบนี้ก็ถ้าใครมีมากกว่านี้ผมแนะนำให้ใส่แทนในพวกลูกกระจอกงงๆพวกนี้แทนได้เนี่ย เพราะมันค่อนข้างที่จะดีเลย การ์ดใบนี้อะไรมาเนี่ยก็แกนหลักของเจ้าเอเลี่ยนปีศาจนั่นเองอะ ก็คือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรฮะเป็น monster ปกติโง่ๆแต่ว่ามันเป็นห้าดาว tuner นั่นเอง การ์ดใบนี้ Galaxy Cyclone นะสามารถมาเลือกเวทมนต์กับดักบนสนามฝ่ายตรงข้ามมาที่คว่ำหน้าอยู่นะทำลายทิ้งนะแล้วก็หน้าเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ออกจากสุสานเพื่อทำลายการ์ดที่เวทมนต์กับดักที่หงายหน้าอยู่บนสนามหนึ่งใบ การ์ดใบนี้ Barrier สกิท Mirror Force เมื่อเขาตีมาตั้งโจมตีทำลายตัวที่ตั้งโจมตีทั้งหมดบนสนามฝ่ายตรงข้ามนะ การ์ดใบนี้ฮะ Bottom Rate ครับเพราะว่าหลุมพรางและที่สิ้นสุดการ์ดใบนี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามลง monster อันหรืออัญเชิญอะไรก็แล้วแต่ที่มากกว่าพันห้าพลังโจมตีมากกว่าพันห้าทำลายการ์ดใบนั้นทำลายนะครับมันขึ้นชื่อว่าทำลายถ้าเอฟเฟกต์ของ monster เขาที่มีเกี่ยวคำว่าทำลายเป็นผลนี่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะเพราะมันไม่เหมือนคำว่าคัดคำว่าคัดคือรีมูฟออกเลยอันนี้คือทำลายและเอาออกนอกเกมแน่ต่างกันนะ การ์ดใบนี้ Drawing Mirror Force นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีใส่เราโดยตรงอะเราสามารถเอา monster ที่ตั้งโจมตีของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดกลับเข้า deck ได้อะการ์ดใบนี้เสียงเรียกจาก Living Dead นะหรือเสียงเรียกจากสุสานเราสามารถเลือก monster ที่อยู่ในสุสานเราหนึ่งตัวอัญเชิญมาตั้งโจมตีโง่ๆได้หนึ่งใบเนี้ยการ์ดใบนี้ Dominate นะการ์ดใบนี้เมื่อเราควบคุม monster หรือว่าเครื่องจักรนะเราสามารถเปลี่ยน monster ตั้งโจมตีฝ่ายตรงข้ามเป็นป้องกันได้นะ monster แบบปกติหรือแบบพิเศษฝ่ายตรงข้ามมัน field การ์ดใบนั้นจะเปลี่ยนเป็นป้องกัน อ๋อ เมื่อมีการลงมาก็จะเปลี่ยนเป็นป้องกันเหมือนเดิมนะ การ์ดใบนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะใส่มาหรือไม่ใส่มาสองใบเนี่ย โอเค การ์ดใบนี้ Rare Metamorph นะการ์ดใบนี้สามารถเลือก monster ของเครื่องจักรของเราหนึ่งใบพลังโจมตีของการ์ดใบนั้นจะเพิ่มขึ้นห้าร้อยเนี่ย แล้วก็จะ negate แต่ละครั้งของเวทมนต์ที่เป็นเป้าหมายที่ monster ตัวนั้น และทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้นะ โอเคก็ประมาณนี้ก็ได้อะไรมากมายตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าเพราะแต่ว่าเอฟเฟกต์มันดีมากนะการ์ดใบนี้เมื่อเมื่อเมื่อลงมาได้แล้วมี monster ธาตุแสงหงายหน้าอยู่บนสนามเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งประการทำงานนะเราสามารถเลือกได้เอฟเฟกต์ประการที่หนึ่งนะการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามหมอบหนึ่งใบทำลายทิ้งเนี่ยเอฟเฟกต์ที่สองนะส่งการ์ดบนบนมือลงสุสานทำลายเวทมนต์กับดักทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามว้าวการ์ดใบนี้อะไรอะส่งการ์ดบนมือทั้งหมดลงสุสานเราสามารถดูบนมือฝ่ายตรงข้ามเมื่อ monster ฝ่ายตรงข้ามมีธาตุแสงอยู่บนมือ damage ครึ่งหนึ่งตามจำนวนพลังโจมตีของ monster ที่ส่งลงสุสานว้าวการ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแปดร้อยตามจำนวน monster ธาตุแสงที่อยู่ในสุสานนะฮะแล้วก็การ์ดใบนี้อะไรจะซิสเฟลมาเชลฮะการ์ดใบนี้ก็เมื่อทำลาย monster ที่หงายหน้าตั้งป้องกันลงสุสานนะคุณสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบก็นะก็เฉยๆอ่ะมันการ์ดเอ็นเนาะอย่าไปคาดหวังอะไรมากก็คุยกันนานแล้วโอเคมาเล่นเล่นกันเลยดีกว่าใครฮะ silver rank หกโอ้เยอรมนี rank หกเลยเหรอเปกาซัสเกคาฟอร์ดนะ deck อะไรไม่รู้แต่ที่รู้เราก็ต้องลุ้นเอาอะเป็น deck ตูนแน่ๆอะจุดนี้ไม่มี
さあ、俺の本当、
extra deck ด้วยอะอันตรายมากอะคนที่ไม่มี extra deck นี่อันตรายมากที่กูไม่รู้
俺の飛行艇 でじっくりいたぶれのターン。
อะไรเลยวะ เออไอ้เหี้ยดูทำไปก่อนแล้วกันครับจบ
モンスターを伏せる。
turn
ターンエンドだ。
มันเปลี่ยนการ์ดบนมือ
私のターン。
ความสมดุลเลย
ドロー。
ไอ้ตัวละครนี้มันมี skill balance เหรอวะ
カードをセットです。
คือการ์ดผมก็ใส่เวทมนต์กับดักมาอย่างละสิบนะ
私のモンスターをお見せしましょう。
เวทมนต์เวทมนต์กับดักแล้วก็ monster อย่างละสิบใบแต่ไม่ง
モ、モンスター効果発動。
ทำล้ำ อะไรอ่ะคือคุณพี่เอาไม่เอาการ์ดป้องกันมาให้กูเลย barrier กูก็ใส่แต่กูไม่เคยหยิบได้หรือ
ターンエンドです。
deck ยี่สิบใบแต่หยิบได้อะอะไรอ่ะเฮียโคตรเหี้ยเลยนะทำไมไม่เป็น
じっくりいたぶってやろう。ドロー。
monster ปกติถ้าลงลงตัวตัว monster ปกติไปแม่งก็ tuner ได้หรอปะไม่รู้วะเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ก็คือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนำการ์ดมันกระตกไปทางข้างขึ้นมือตามจำนวนการ์ด tuner นะก็เอาไว้
見るがいい。
สู่ผมค่อยลงก็ได้นะจริง
モンスターを召喚。
โอเคมีการใช้ใช้ chain นะโอ้ความหน้าเลยเหรอ
もちろん読んでいました。
ไม่เป็นไรครับหงายก็
リバースカードオープン。
สู้ไป
トラップ発動。
อย่าไปย่อท้อนะเอ้ย
やれ。ダイレクトアタック。これくらい。ターンエンド。
จบ turn ครับ เอา skill มันหายไปได้นะจุดๆนี้
さあ、生き残りたければ
รอจังหวะของตรวจที่ได้ประเด็นนะขอให้เขาลง monster ธาตุแสงมาสู้กันเถอะไปเถอะ
必死にサーキットを描け。カードをセットです。モンスターを伏せます。ターンエンドです。じっくりいたぶってやろう。
เอามา สองดาว
俺、ドロー。
มีห้าไหมครับตัวแป๊บนึงฮะน่ามีว่ะผมไอ้เชี่ยเอ้ยใส่มาแต่หก <laughs> ไม่เป็นไรครับกลัวจะเป็น barrier เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวผมตั้งป้องกันก็ได้ครับเพราะว่าถ้าไม่ประมาทก็ต้องตั้งป้องกันนะ
いでよ。
มี chain นั่นเอง
モンスターをアドバンス召喚。
มี chain นะผมมี chain effect การ์ดนะผมก็ตีเลยครับจุดๆนี้
カードをセット。
ถ้าเป็นบูอายนี่อึ้งเหมือนกันนะผมอึ้งเลยเนี่ยถ้าเป็นบูอายเนี่ย
バトルだ。さあ、踊れ。
อายอ่ะ
攻撃だ。
ไม่ใช่ฮะแต่เป็นการ
そこです。
chain เลือกการ์ดนะ
モンスター効果発動。
การ์ดแต่ว่าโอ้เมจิกซิลินเดอร์กับตูนเดมอนนะเขาจะเลือกเมจิกซิลินเดอร์แน่นอนตูนเดมอนว่ะเอาไงดีวะเนี่ยตีครับตีก่อนเลยค่อยคิด
行け。プレイヤーにダイレクトアタック。
รอวิ่งมีเลือกฟอร์ที่หายเลยกูโอ้เรนโบว์ไลท์
読んでいました。リバースカードです。
การ ไปความเสียหายจะกลายเป็นเพิ่มแทนนะเขาทิ้งอะไรไปเมื่อกี้ดูดูก่อนแป๊บเนี่ยเจอคนเล่น
トラップ発動。
deck แปลกๆเขาแล้วไงเป็น deck ตูนนะหายากมากนะคนเล่น deck ตูนนะ
ターンエンド。
จบเลยครับ
さあ、生き残りたければ
อย่าบ้านไป
ドロー。必死にサーキットを。
จะหายากครับผมนะ deck
私の大好きなトゥーンの世界に招待して差し上げます。行きますよ。
deck bot เนี่ย เป็นตูนคิงดอมมาแล้ว
モンスターを攻撃表示で召喚します。
ไงอะเอฟเฟกต์ของตูนคิงดอมคืออะไรครับเป็นอีกสามใบเป็น
トゥーンマーメイドを特殊召喚します。
deck แล้ว ชื่อ เบอร์ฟิวโซนเป็นตรงข้ามเอ้ย
悪魔城。
ทำอะไรก็ได้เลยเหรอเดี๋ยวก่อน ตั้งป้องกันเฉยๆใช่ปะ ถ้าตั้งป้องกันผมยังไม่ใช้ได้ปะ
ターンエンド俺のターン。
มาตั้งป้องกันนี่เราก็ตีไปเลยครับหยิบการ์ด
フォロー。
อืม ก่อนมีห้าเนี่ยมีห้าห้ากับสองเป็นเจ็ดห้ากับสามเป็น แปดนะเจ็ดดาวตัวนี้ได้นะแปดดาวตัวไหนได้วะสตาร์ดัสดากอนก็ไม่น่าเข้ามาด้วยโคตรเหี้ยเลย ก็จะเฮ้ยเขาไม่มีธาตุแฝงเลยวะไม่มีนะ ก็เอา เอาตัวนี้ก็ได้
モンスターを召喚。
จากนั้นก็เอ้ยลงตัวหกดาวได้เออมองข้ามไปได้ไงเนี่ยตัวหกดาวนี่ไง ลงตัวนี้แล้วกันครับ ตีแบบอย่างหนัก ลงมาเลยเฟมเวลออสกิส
いでよ。
เฮียอ่านว่าอะไรอู
モンスターをシンクロ召喚。
อูรอส โรซาอูรอส <laughs> ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะก็ลืมมันไปได้ก็ลืมลืมมันไปเถอะครับ <laughs> ตีครับ
バトルだ。
นี่แน่ ไปเลยตูนเดมอนหายไปซะ
踊れ。粉々にしろ。モンスター効果発動。
ตีทับด้วยนะเอ้ยกันตายได้หนึ่งทีเหรอเดี๋ยวก่อน บ้านอ่ะ ตีอีกครับ
さあ
มันคงกันไม่ได้สองครั้งหรอกบ้าบอ
踊れ。モンスターで
เฮ้ย เอาจริงดิ กันได้ทุกครั้งเลยเหรอ
ターン。
น่ากลัวแล้ว
私のドロー。
ถ้ากันได้ทุกครั้งนี้น่ากลัวมากเงี้ยครับ โอ้ my god โอ้ my god ตีตรงกูนี่เรียบร้อยเลยนะ
カードセットです。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเป็นเมจิกวินเดอร์เดี๋ยวก่อน
バトル。
ก็ลด แอล พี ผมมันเลย เชี่ยตีตรงได้จริงๆว่ะ เชี่ยแต่ต้องลด โอ้ลด แอล พี แต่การ์ดในดิ ไอ้เชี่ยไม่ได้ว่ะไม่ไหวว่ะ มันต้องเป็นเมจิกวินเดอร์อยู่แล้วครับ จากการสันนิษฐานนะ
虫けらの分際で
ที่ต้อง
人間ごときが俺の前を走るとは。
ターン終了。
ใช้พลาดเปล่าวะผมไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย พลาดว่ะ
カードをセット。
ธาตุมืดเลยเฮ้ยมันเกิดมาเป็นธาตุมืดดิไอ้ต้นสันดาน
モンスターを召喚。
ไปเลย จอมเวทมหาหิ่งของฉัน
バトルだ。
ตีใส่ตัวนี้
さあ踊れ。
ตีจะรู้กระจอกมันเป็นก็เอ้ยแทนที่จะเอาตัวนี้ตีไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเป็นเมจิกเรนเดอร์ผมจะตายเอานะผมก็เลยเอาลูกกระจอกตีไปก่อนโอเคตายคู่
モンスターで攻撃。
เชี่ยไม่ยอมตายด้วยว่ะไอ้เชี่ยดื้อด้านว่ะตายแล้วมึงนี่แน่
やれ。
กูไม่ยอมปล่อยไปหรอก
粉々にし。
เชื่อ มึงต้องตายกูบอกเลย โอ้ใช้อีกเหรอโอ้ไม่ใช้ เอาใช้โอ้โห
まだです。
อะไรวะ
貴様を倒すには私にはまだない
ไม่น่าชิบหายเลยโอ้ยเอ้ยไม่ตีถ้าเขา
バトル。
มีเคาน์เตอร์ผมจบนะแต่ว่าผมมี barrier ก็ใช้ไปเลย barrier ไปปิดมิลเลอร์ฟอร์ทำงาน
甘い。リバースカードオープン。
ตายป่ะอย่าบอกไม่ตายเพราะเอฟเฟกต์คิงดอมไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเชี่ยเลย
トラップ発動。
โอ้โหแทนที่จะใจหลุ่มพรางไม่ผมคิดมันจะตายมันไม่ตาย เอาไป
悪いが少々暴れさせてもらうぜ。
ผมโคตรท้อเลยว่ะเฮีย มา
邪魔。
ผมจะเล่นยังไงแล้วเนี่ย
俺のターン。
วันนี้ คนดูก็ไม่กระเตื้องไง
モンスターを召喚。
ผมรู้ทุกคนน่ะ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ได้นี่คือผมขอบขอบพระคุณรุนช่องแม่ไงแต่คือ YouTube อ่ะ คนดูอ่ะผมรู้ว่าใครกดไลค์ไม่กดไลค์หรือกด dislike ผมรู้หมดเนี่ยแล้วก็ใครไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูน้อยดูอะไรมันมีค่าเฉลี่ยบอกนะฮะว่าคนส่วนมากดูเท่าไหร่นะฮะก็ส่วนมากจะไม่เกินสองนาทีก็กดทิ้งแล้วผมรู้ทุกคนรู้ไงใครที่ดูคลิปผมคนอัปยศพ่ายแพ้ของผมได้นี่สุดยอดมากนะผมขอบ ขอบคุณเลยนะอีกหนึ่งใบนะแต่ว่ากูก็ไม่รู้ว่าลงใบนี้ไปก่อนครับมีสองตัวนะ ใช้ไปก่อนแล้วกันไหนก็มีสองตัวแล้วตีครับบาเรียการเลยกู
粉々にしろ。
ตี ไอสัตว์พูดอย่างจะตายเห็นริวไอ้เหี้ย ที่กูแพ้เลยนะเธอหน้าแม่งลงมาอีกตัวแพ้ โอ้โหแพ้ไว้แบบนี้ อะไรเนี่ย กูคิดนะคิดแล้วคิดอีกกูจะเล่นเด็กนี้ดีไหม มึงมีใบบาเรียใบเดียวแน่ต้นไปนี่กูไม่ยอมแน่กูบอกเลย หมดก็หนึ่งใบครับมาเลยกูนึกคิดว่ากูมีตัวนี้ตัวเดียวไงอ่ะ ไปไปดิ ดื้อนักนะนี่นะไม่ใช่เทิร์นหน้ามาทำลายมอเตอร์กูชิบหายเลยนะ ตายไปใต้บูไอไว้ดากอน โอ้โห ไหนวะ ขอจะนะนะ จบสวยเลยกูไหวแล้วยอมแพ้กูไปก็ได้นะ เฮ้ย ตัวคำของผมเขาจะได้ยินวะ ไม่ได้การแล้วผมต้องรีบตีเขาแล้วผมกว่าเปิดช่องให้ผมขนาดนี้นะผมต้องตีเขาวะ ไปเลย ตี กูหายใจชนะมาก เอาใจชนะให้ผมหน่อย ตี ตีตีตี เย่ เย่ เหมือนมีใครลอยลงมันเชนอะไรอ่ะ ผมขอชัยชนะ อยากได้ชัยชนะมากๆเลยครับพี่ ชัยชนะเฮ้ชัยชนะของฉันเฮ้ชัยชนะเฮ้ เฮ้ยเขาจบเทิร์นว่ะทุกคน
ดี เอ็น เอ 移植手術を発動。
ค่าแสงดีครับต่อไปอ่ะ
小賢しい真似を。
学ぶようだ。
ターンエンドだ。
ドロー。
แต่ประเด็นคือไม่ต้องกลัว ไอ เก็บการ์ดเราในสุสานหรือเปล่าไม่น่าจะมีอะตอนนี้จุดๆนี้ลงทุนน่าจะเป็นไปได้อยู่เนี่ยแต่ว่าถ้าเขามีการขึ้นที่มาเราจะทำยังไงดีเนี่ย จุดๆนี้เนี่ย ลงแบบธรรมดาไปก่อนตายแล้วมั้ง
見るがいい。モンスターを召喚。
อืมไปจบด้วย
バトル。
ไซโคลนครีเอเตอร์ไปเลยครับ
己の無力さを思い知るがいい。
ขอชัยชนะให้ผมเถอะ
ダイレクトアタック。
ผมขอร้องละ
トラップ発動。
อืมหือ
カウンターゲート。
เดี๋ยวแม่งได้มอเตอร์อีกนะโคตรเหี้ยเลยนะ
攻撃を無効にし、俺はカードをドローする。
โชคชะตาบัดซบมากอะถ้าได้มอเตอร์เนี่ยเอาแล้วเย้ย จะบอกแม่งหยิบได้มอเตอร์อะไอ้ที่มันนานจังอะ ใครลอย หรือหยิบได้มอเตอร์ อ้าว การโจมตีไร้ผลตีต่อครับ
やれ。
ผมก็หายใจชนะ
ダイレクトアタック。
เอาชัยชนะมาให้ฉันหน่อยอ่ะ ในบัตรตุคุงนี่แน่เอาชัยชนะมา
蜂にも劣る虫けらめ。
หิวหิวหิวชัยชนะเอ
消し止め。プレイヤーにダイレクト。
เอโอ้ไอ้เหี้ยคูริโบ
モンスター効果発動。
ไอ้เหี้ยเอ้ยตายยากชิบหายเลยคุย
己虫けらの分際で
俺のターン。
ターンエンド。
ドロー。現れろ。
เหลือสองร้อยตายให้กูก็ไม่ได้
モンスターを召モンスター効果発動。
พ่อคุณ มึงไม่สนมึงจะทำอะไรแต่มึงต้องป้องกันไว้ก่อนไอ้เหี้ยจุดๆเนี้ยมึงอัญเชิญอะไรมาก็แล้วแต่มึงต้องป้องกันให้หมดบอกเลย
だがこの瞬間、リバースカード、トラップ発動。
ผมก็เป็นการทดสอบเอฟเฟกต์ของ ไอ้เหี้ยไข่บูอายเหรอ
手札から魔法発動。
โอ้โหทิ้งเกินไปพ่อคุณ มันทิ้งอะไรมั่งวะเมื่อกี้ ไข่บูอายกับอะไรอะ เมื่อมันทิ้งไข่บูอายกับอะไรอะเมื่อกี้อย่าโกงผมนะผมรู้นะ
モンスター効果発動。
อายใบเดียวอ่ะโอ้ยกลับเข้าเด็กอีกโอ้ย แล้ว ถมสุสานอย่าบอก บูอาย
そこが果て。
อะไร โอ้โหแต่ป้องกันนะแต่แต่แต่ต้องเปลี่ยนเป็นป้องกันนะเพราะกับดักผมผมมันทำงานแล้วไงครับ เนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนเป็นป้องกันนะครับจะมาตีไม่ได้นะผมไม่ยอมบอกเลย
モンスター効果発動。
ถ้าเสียงกี่ใบพูดนับก่อนนี้หนึ่ง สองสามสามถ้าลง สปิริตไว้เหรอ เดี๋ยวก่อนต้องเปลี่ยนเป็นป้องกันนะครับ
白き霊竜の効果発動。
ใบนี้ออกก็ใช้ไปอีกก็เป็นไรอะใช้ไปดีไหนๆก็จะพังแล้วอะเออ
リバースカードだ。
小賢しい真似を。
トラップ、人間ごときが俺の前を走ると。
ターンエンドだ。
ドロー。
เฮ้ยคิดหนักเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เอาตัวตีตรงมา เฮ้ยแต่ใบนี้ได้อยู่ว่าตีทะลุใช่ป่ะใบเนี้ย ตีทะลุแต่ว่าทะลุเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยไม่ตายนะทะลุหนึ่งร้อยมันไม่ไม่ตายนะ ใบนี้พันแปดแต่มันมันต้องมีวิธีชนะเว้ย ต้องคิดให้ดีคิดพลาดแพ้นะ ถ้าสั่งเวยลงตัวนี้เป็นหกหก หกเก้าเก้าดาวมีตัวไหนมั่งครับเป็นหนึ่ง เก้าดาวมีไปไหนมั่งใบนี้ตัวการหนึ่งใบ ไอ้เหี้ยใช้ยากใช้เย็นว่ะ ไม่ได้ครับ หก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 ดาวต้องตัวไหนตีทะลุแบบแรงๆมั้งวะ ตัวนี้ใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวข้าหนึ่งใบ อะไรวะ คุณสามารถ ทำลายมอนสเตอร์ของข้ามหนึ่งใบ ที่มีพลัง โจมตี มากกว่าการ์ดใบนี้เหรอใช่ปะ ไม่รู้ว่ะ ลองปะลองดิเหี้ยเกิดมาต้องเสี่ยงเว้ย คนเราอะเกิดมาต้องเสี่ยงทุกคน เสี่ยงไม่รู้เรื่องนะถ้าแพ้ก็แพ้เพราะตัวเองอะที่จะต้องยอมรับว่ะ
いでよ、モンスターをシンクロ召喚。モンスター効果発動。
ต้องชนะแล้วว่ะจุดเนี้ยผมกระหายชัยชนะมากผมบอกเลย
俺モンスターをアドバンス召喚。バトルだ。
จากใจจริงๆนะ
さあ、
ผมต้องตายแล้วนี่ไง
己の無力さを思い知るがいい。
โอเค เฮ้ย ขอบพระคุณครับคิดหนักเลยเมื่อกี้ว่าจะลงตัวไหนถ้าลงพลาดเนี่ยแพ้นะครับผมบอกโอ้ยชนะสักที กินจะชนะไม่ใช่ของหวานเนอะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ก็จะชนะได้ฮะ ก็คำพูดวันนี้ คนเราอะล้มเหลวมาล้านครั้งก็ไม่เป็นไรอะขอแค่สำเร็จเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับพรีโมแต่เป็นเด็กโกสนะ Ally of Justice ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ ก็ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะจะได้มีคนดูนิดหนึ่งก็ยังดีอะผมไม่ได้ขอเป็นล้าน sub หมื่น sub อะไรผมขอแค่พัน sub พัน sub ก็ผมถ้าผมทำได้ผมก็จะพยายามทำต่อนะผมก็ดูการตอบรับทุกคนแหละโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ โอเคไปตัดคลิปก่อนแป๊บนึง
何度でも立ち上がれ、誇り高き不死鳥のように。